สิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นคนที่เขียนตำนูนเขารู้อยู่แล้วว่าการเมืองสักวันหนึ่งมันจะมาถึงจุดจุดนี้นะครับตอนนี้ก็มาเถียงกันใครจะเป็นนูน่นจะเป็นไหลไปไหลมาก็เอามาวิเคราะห์สังเกตไมหมคุณส่วนนักวิเคราะห์ทั้งหลายผิดมาโดยตลอดเลยไม่เคยถูกเลยนะเพราะเขาเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์การเมืองไทยนะมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนหยอกย้อนกลอุบายนะที่สําคัญไปมากกว่านั้นบางคนบอกว่ามันเหมือนสามก๊ก อการเมืองไทยมันยิ่งกว่าสามโก๊กถ้าลุงป้อมส่งธรรมนัสไปไปเจรจากับฝั่งทักษิณนะฮะแล้วไปร่วมกับทักษิณงานนี้ผมเรียนว่าลุงป้อมปลาดพลาดใหญ่หลวงและปราดที่สุดในชีวิตเลยนะฮะและคนที่ประสานงานเนี่ยก็จะพาซวยไปด้วยไม่ใช่ซวยธรรมดาซวยใหญ่ซวยหลวงนะฮะ สวัสดีครับพบกับผมเต้ศักดิ์ยิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองแหละนะที่คนสับสนว่าใครจะเป็นนายกัมตรีนะตอนนี้ก็มีตัวแปรที่น่าสนใจอย่างพลเอกประวิทร์วงษ์สุวรรณเศรษฐาทวีสินนะอุงอิงนะตอนนี้พี่ทาก็ยอมถอยนะแต่ก็บอกว่าจะทำแคมเปญสู้ ทำแคมเปญแถลงการด่วนนะเพื่อที่จะพยายามที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้สวัสดีทุกคนครับก่อนอื่นผมขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภา324เสียงโดยเฉพาะสว13ท่านที่โหวตเห็นชอบให้ผมพิธาลิ้มเริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีผมทราบดีว่าสวหลายท่านเผชิญแรงกดดันมากมายที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจในครั้งนี้ ที่สำคัญที่สุดครับผมขอขอบคุณทุกแรงใจทุกแรงสนับสนุนจากประชาชนทุกคนแต่ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่เรายังทำไม่สำเร็จอย่างไรก็ตามครับในฐานะพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนนั่นก็คือการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้วันนี้เราพรยายามทำทุกวิถีทางตามคันรองประชาธิปไตย เพื่อให้เสียงของประชาชนได้รับการตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชนได้รับการเคารพและนี่คือการต่อสู้ร่วมกันไม่ใช่แค่ของพักเก้าไกลและ14ล้านเสียงที่เลือกพักเก้าไกลไม่ใช่แค่การต่อสู้ของ8พรพักตัวแทน27ล้านเสียงแต่คือการต่อสู้ของคนไทยทั้งประเทศเพื่อยือนยันว่าเสียงของประชาชนต้องเป็นเสียงที่กำหนดอนาคตของประเทศนี้ ขอให้เราเดินด้วยกันต่อไปตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้แต่เวลาของเราเหลืออีกไม่มากครับเพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไปโดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ได้อีกไม่นานภายใต้เวลาอันจำกัดนี้ผมเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้งที่ต้องต่อสู้ร่วมกันในสองสมรภูมิเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนให้สำเร็จ สมรภูมิที่1ที่จะเกิดขึ้นในอีกสีวันข้างหน้าคือการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่19กรกฎาคมและสมรภูมิที่2ก็คือการยื่นเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตรา272เพื่อตัดอำนาจสอวอในการเลือกนายกทาวนรตลอดการทั้งสองสมรภูมิจะไม่มีวันชนะได้หากเราไม่สามารถเปลี่ยนใจสอวอให้ยืนอยู่ข้างประชาชน ผมจึงขอให้ประชาชนทุกคนร่วมทำภารกิจกับผมในสองสมรภูมินี้โดยการส่งสารถึงสวในทุกวิถีทางทุกวิธีการที่ท่านนึกออกย้ำว่าขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์ช่วยกันเชิญชวนให้สวโหวตนายกตามมติประชาชนหรือโหวตยกเลิกมาตรา272เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน หากพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้วเป็นที่ชัดเจนว่าพรรคก้าไกลไม่มีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาล8พรรคภายใต้ MOU ที่ทำร่วมกันไว้และผู้แทนรัศดรพรรคก้าไกลทุกคนพร้อมสนับสนุนแคนดิดนายกรัฐมนตรีของพรรค เพื่อไทยแต่กว่าจะถึงวันนั้นเราไม่ยอมแพ้แน่นอนครับและขอทุกคนมาร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ได้จนถึงที่สุดผมคนเดียวหรือพักก้าวไกลเพียงพักเดียวไม่อาจเปลี่ยนใจสอวอและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้จริงจึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่านร่วมทำภาร,รกิจเพื่อให้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จอนาคตของพักก้าวไกล ในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของพวกท่านทุกคนแล้วมาช่วยกันส่งสารเพื่อเปลี่ยนใจสวอกันครับขอบคุณมากครับวันที่19นี้ก็คงจะมีการโหวตอีกครั้งนะครับแต่ผมก็หนักใจแทนนะครับนใจแทนกันนะครับนี่สมมุติว่าผ่านนุ่มขึ้นมาแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับก็จะต้องมีการโหวตเรือหนหน่องนายกรรมาอีกนะ คุณพิธาจะสู้ต่อไปไหมถ้าสู้ต่อผมก็คิดว่าแต่พรรคพังปาลก็อย่างผมนะครับยังหนุนให้ถ้ามีโอกาสแต่ถ้าไม่มีโอกาสจริงๆแล้วก็คง <ๆ S 1> จะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับที่จะเป็นแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาลนี่เพื่อไทยกับแต่พรรคเนี่ยเราก็ตกลงแล้วทังไงก็จะอยู่ด้วยกันในรนะครับ ดันั้นเมื่อเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลย,ยังไงก็ต้องขอาก้าวไกลอยู่ไว้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเปลี่ยนหัวอย่างนี้นะครับทางสวจะเห็ยนยังไงสอสออีกฝัง่งจะเห็นยังไงทวารให้เพื่อไทยมันก็จบแต่ถ้ายังมีการเกี่ยงว่าว่ายังมีก้าวไกลร่วมอยู่ผมไม่เอาด้วยมันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่ผ่านเหมือนเดิมเมื่อไม่ผ่านนะก็เป็นเรื่องของที่เพื่อไทยกันก้าวไปตกลงกันเื่อจะอาไงนะครับเรามีแต่ความคิดแต่เราไม่สามารถที่จะไปจัดการอะไรได้นะครับเป็นสองพักที่ต้องตกลงกันผมเชื่อว่าในที่สุดน,นะเพื่อให้มีนายกทีคนที่สามสิให้ได้ ก้าวไปบนต้องเสียสละนะครับพอามาเป็นฝ่ายทานครับเพื่อเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไปตามที่พี่น้องชาชนต้องการนี่การจับกั้ของเพื่อไทยมันก็จะอิสระเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นดึงพักภูมิใจไทยพักประชาธิปัตย์นาพักอื่นๆมาในต่างนี้นะโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาล เพื่อให้มีเสียงเกิน3 1 6เฟียงมันก็เป็นไปได้เพราะเะ็นแนวโนมในการพีจาจัดตั้งกระบาณนะครับก็คงจะต้องมีการเรื่องในยุิก็3ครั้งให้คทต่อไปแลกันครั้งหนึ่งก็เนี่ยที่เสนอคุณพิธาครั้งที่สองก็เสนอผู้บัญชีรายชื่อของพักเพื่อไทย แนะละอาจจะไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็ต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับพรนะพักจ้าการยอมเสียสละนะครับเนะสียสละเสียสละอย่างนี้นะเสียสละยอมเป็นฝ่ายท้านแต่ว่าก็ต้องสนับสนุนเพื่อไทยด้วยใช่ไหมมาถึงจะผ่านใช่ไหมฮนะมันต้อง,องคนเราราต้องเอาใจกันไว้ตัววันข้างหน้านะครับ ผู้สละศูนย์โผล่โผล่ก็สละศูนย์คุณอะไรต่างอะไรนี้น,น,นะวัตถะทุกภาคก็ไม่มีอะไรเสียหายหรอกเพียงแต่ว่าบางทีติดทิพย์มากติดทิพย์น้อยอะไรต่างอะไรนี้มันก็เลยเป็นปัญหาบ้างนะนะครับแน,น่นอนปกป,ป็นไปตามนี้นะทนิงหน่อยก็แล้วกันอีกไม่นานนะครับถ้าเลือกใครไม่ได้ก็เลือกเสรีพิสุทธิ์คนนอกเป็เลือกทำไมอักสีส้มเขาถึงไม่ยอมถอยเรื่องมอห1ึ่ ทำไมเขาถึงอยากจะเดินหน้าต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้ไขหรือว่ายกเลิกไม่ว่าเขาจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านเขาก็จะยื่นขอเสนอแก้ไขหรือยกเลิกในวันยังขําเขาจะต้องทำสิ่งนี้ให้ได้รู้ไม่ว่าทำไมคนที่เชียร์พักเขาส่วนใหญ่ไม่รู้มักจะบอกว่าก็มีเด็กจำนวนมากอายุยังไม่ถึง18เลยติดคุกอยู่ร้อยกว่าคน แล้วพักสีส้มเนี่ยเขาก็จะมาช่วยไงฟังดูดีเนาะฟังดูเป็นฮีโร่เลยล่ะคนที่ไม่รู้แล้วก็เชีร์พักเขาก็คิดว่าโอ้มีฮีโร่นะนี่ต้องช่วยนะเขาเป็นถึงฮีโร่เขาจะมาช่วยประชาชนแต่ในความเป็นจริงคนที่กระทําผิดมาตาหนึ่งรสองก็คือกระทําผิดต่อความมั่นคงของชาติก็คือทําให้ชาติ แตกแยกเปรียบเสมือนคดีร้ายแรงอย่างเช่นคดีซ่องโจรคดีขายยาเสพติดซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงเหมือนกันซึ่งคดีหนึสองก็มีลักษณะคล้ายกันเพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้อาวุธใช้ปากเป็นอาวุธในการโจมตีและพักสีส้มนี้เขาเกี่ยวข้องยังไงไปดู คนที่มีคดี112ทุกคนได้รับการประกันตัวจากใครจากสสพักสีส้มทั้งนั้นเปรียบได้กับพักสีส้มอยู่เบื้องหลังในการที่ให้ท้ายเด็กเอาด่าไปเลยษัตย์นะด่าไปเลยด่าถูกดาก่าผิดโกหกยังไงนด่าได้ดา่ดาไปเลย เดี๋ยวพี่ประกันตัวเองเดี๋ยวพี่ดูแลเองเดี๋ยวพี่ซัพพอร์ตเองแล้วเด็กมันได้ตังค์อ่ะแล้วเด็กได้ตังค์ด้วยได้ชื่อเสียงด้วยกลายเป็นฮีโร่ย่อมย่อมด้วยใครเราจะไม่ทำแล้วทำไมล่ะเขาถึงต้องไปยุให้เด็กพูดแบบนั้นทำไมเขาไม่ทำการเมืองดีๆทำไมไม่ใช้นโยบายของตัวเอง ทำไมถึงไม่ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเข้ามาเสนอผลงานเสนอแนวคิดเพื่อดูแลประเทศดูแลประชาชนทำไมเขาถึงไม่ทำการเมืองแมนะ้ก็เพราะว่าหัวหน้าพักของเขาที่ถูกตัดสิทธิ์ไปอันนั้นคือหัวหน้าพักตัวจริงและหัวหน้าพักตัวจริงของเขาก็คือนายทุนไม่ว่าจะพักด้อมแดงด้อมส้ม นายทุนคือผู้บงการพักไม่ว่านายทุนจะสั่งไปทางซ้ายหรือทางขวาลูกพักก็ต้องทำตามเจ้าของพักของสีส้มเขาไม่ได้หวังเป็นนายกบัฐมนตรีเขาหวังไกลวันนั้นเยอะเขาหวังเป็น,านาประธานาธิบดีลองไปหาดูคลิปที่ป้าเชงพูดไว้ป้าเชงรู้จักแม่ของธนาธรรู้จักดีด้วยและเขารู้ด้วยว่าแม่ ของธนาธรเป็นคนยังไงเขาวางแผนให้ลูกของเขาเป็นประธานาธิบดีและการจะเป็นประธานาธิบดีได้ต้องเอากษัตริย์ออกและจะเป็นประธานาธิบดีได้มันต้องแบ่งแยกรัดแต่ละลัดให้มีนายกเป็นของตัวเองนี่เห็นไหมเขาเดินตามคันลองตามวิถีที่เขาต้องทำทุกกระเบียดนิ้วเลย เพราะฉะนั้นการที่วันนี้พิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็นมันไม่ได้มีความสำคัญกับธนาธรสักเท่าไหร่เพราะสิ่งที่สำคัญก็คือมวลชนที่เขายังสามารถให้เด็กพูดได้ที่เขายังสามารถให้ประชาชนพูดเรื่องกษัตริย์ได้ที่เขาจะต้องเร่งให้มีการแก้ไขคนจะได้ออกมาพูดเยอะๆคนจะได้ออกมาโจมตีกษัตริย์เยอะๆประชาชนจะได้ เกลียดกษัตริย์จนวันหนึ่งกษัตริย์ไม่ต้องมีแล้วเขาคนที่ดึงมวลชนให้เกลียดกษัตริย์ได้มากสุดท้ายประชาชนจะสนับสนุนเขาให้เป็นประธานาธิบดีนี่ต่างหากจุดมุ่งหมายของพรรคสรุปว่าคุณไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยเหตุผลข้อเดียวคือคุณทําร้ายตัวคุณเองคุณพรรคพวกของคุณไม่ยอมที่จะถอย เรื่องพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์ทําอะไรพวกคุณคะสถาบันพระมหากษัตริย์เอาเปรียบอะไรพวกคุณคะสถาบันพระมหากษัตริย์ไปสร้างความเจ็บแค้นอะไรให้พวกคุณคะหรือสถาบันพระมหากษัตริย์มีผลประโยชน์อะไรกับพวกคุณหรือคะคุณถึงตั้งใจลดทอนพระราชอำนาจของพระองค์ท่านไม่ให้ความสําคัญไม่ปกป้องพระองค์ท่านดึงท่านออกจากเป็นที่เคารพบ,บูชาของคนไทยให้เป็นสามัญชน คนธรรมดาและสุดท้ายประเทศไทยก็จะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เขาไม่ได้เป็นนายกเพราะเขาไม่ยอมที่จะหยุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำนะคะแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะคุณไม่อาจเทียบพบระบารมีของพระอ,องค์ท่านหรอกค่ะคนไทยเรายังได้มีพระมหากษัตริย์เอาไว้คุ้มครองคนไทยทั้งผอมต่อไปค่ะ มึงชนะแล้วมึงจะได้เป็นรัฐบาลมึงเสือกโดนคนอื่นพาไปกินงโง่ก็เพราะมีติ่งซมงโง่โงอย่างมึงไงคนเป็นนายกมันต้องทำทุกอย่างบริหารประเทศดูแลประชาชนเจ็ดสิบล้านคนแค่นี้ที่มึงจะฟอร์มรัฐบาลมึงยังไม่มีปัญญาเลยแล้วมึงจะมาดูแลประเทศชาติได้ยังไงพอเป็นนายกมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่นายกแล้วก็ไปขึ้นเวทีพูดกับประชาชนประสายมันไม่ใช่ การถแถลงการด่วนอย่างกระทันหันของพิธานะก็บอกว่าจะให้มีการจัดกัมเปนสร้างแรงจูงใจนะให้สวเนี่ยมาโหวตให้เขาเป็นนายกคัตรีซึ่งที่ผ่านมามีสวทั้งหมด13คนไปโหวตปรากฏว่าคนที่ไม่ได้โหวตก็ปรากฏว่าถูกโจมตีถูกบูลลี่เล่นงานถึงลูกถึงหลานสิ่งที่ตามมาคือสอวอต่าง ได้มีการนัดหมายที่สภานะครับแล้วก็ให้ทนายความส่งเรื่องราวนะครับเพื่อแจ้งความนั่คดีกับด้อมส้มทั้งหมดที่ที่ไปทําการบูลลี่สววนะซึ่งตอนนี้ก็มีการประสานงานอย่างเป็นทางการสรววอสมชายแสวงการเป็นเจ้าภาพในการจัดเกมนี้นะครับและทราวบว่าเบื้องต้นเนี่ยโดนไปแล้ว3และด้อมส้มจะโดนอีกเป็น10สวต่างๆกำลังรวบรวมหลักฐาน ส่งดำเนินคดตีตามกฎหมายเอาผิดกับคนเหล่านี้นะครับในขณะที่พิธาลิมเจริญรัตนมีการออกแถลงข่าวนะออกแถลงการอย่างเป็นทางการขึ้นมาอ้างว่าจะเดินหน้าโหวตเป็นนายกรัตรีอีกรอบหนึ่งนะครับและถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็จะเปิดทางให้เพื่อไทยนะเพื่อที่จะให้โหวตเป็นนายกรัตรีบ้าง ก็จะยอมถอยในขณะที่พลตำรวจเอกเสรีเตมีเวศนะฮะก็บอกว่าสุดท้ายแล้วก้าวไกลเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายค้านยังไงก็ต้องยอมเสียสละนะแล้วก็ต้องมาโหวตร่วมให้กับทางเพื่อไทยให้ได้มีเสียงข้างมากนะครับได้เป็นนายกรัมนตรีจึงจะสามารถปลดล็อกและต่อไปเนี่ยก็เป็นฝ่ายค้านต่อไปแล้วมีอะไรก็จะสร้างความสัมพันธ์กันได้ สถานการณ์ความคืบหน้าขณะเดียวกันพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็มีการแต่งตั้งธรรมนัตพรมเผ่าพร้อมคณะเป็นผู้ประสานงานในการเจรจาซึ่งขั้วก็มีโอกาสที่จะพลิกซ้ายและพลิกขวาพลิกหน้าและพลิกหลังจนได้คำถามคือใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าดูไปตามเนื้อผ้าดูไปตามปรากฏการณ์เอามาวิเคราะห์นักวิเคราะห์หลายก็หนีไม่พ้นบอกลุงป้อมเป็นนายกเศรษฐาจะเป็นนายกพิธาไม่เดี๋ยวเป็นละ นะครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องของสภาจนถึงขณะน,นี้ประชาชนคนไทยคงได้เห็นว่าพี่ธาม่ได้เป็นนายกรัตรีไม่ได้เกิดจากกก,กตได้มีการเอาผิดและมีการคุ้มครองชั่วคราวนะจากสารไม่ให้เป็นสอสอเหมือนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแตกต่างกันกลาวนี้ล่มเพราะสภาตายเพราะสภานะครับ วันนี้ประชาชนเห็นล้รอบ2ถ้ามีการโหวตนะครับผมเรียนย้ำนะโหวตไม่ได้นะนะรเรื่องนี้เนี่ยมีการจำลองสถานการณ์เมื่อปี2,559นะฮะก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2,560ได้มีการเขียนเพิ่มเติม128มาตราการเขียนไว้ได้มีการจำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตคือสถานการณ์ปัจจุบัน เรื่องของการโหวตนะครับว่าจะมีการโหวตในยติเดิมไม่ได้นะครับเว้นแต่มียติใหม่ซึ่งประธานเนี่ยจะสามารถดําเนินการได้นะครับยติใหม่ที่ว่าอาจจะมีคนใหม่คู่แข่งใหม่แล้วแต่เนี่ยทำได้แต่พิธาโดดๆคนเดียวเนี่ยทำไม่ได้นะถ้าสาภาย,ยังปล่อยให้โหวตประธานสาภาย,ยังปล่อยให้โหวตมีความผิดตามกฎหมายตามมาตรา1น7ดนั่นหมายคมว่า ถ้าบวชพิธาคนเดียวส่งชื่อได้คนเดียวพิธาทําทได้รอบเดียวรอบสองไม่ได้เว้นแต่จะมีคู่แข่งนั่นงือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถามว่าโทษจะรุนแรงไหมก็ไม่ต่างจากสสฮเสียบบัตรสองใบซึ่งล่าสุดพักภูมิใจไทยสามคนเสียบบัตรแทนกันผิดระเบียบสภาระเบียบสภาเนี่ยหนักกว่ารัฐธรรมนูญหนักกว่ากฎหมายตรงไหนทราบไหมฮะ เพราะเขาเป็นผู้ออกกฎหมายและเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ทำนั้นผิดแล้วยังกระทำความผิดในคดีเสียบบัตรแทนกันศาลไม่รอลงอาญานะสั่งจำคุกทันทีสามปีนะฮะสิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้เพราะเป็นหลักและในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองมีการจำลองเหตุการณ์มีการประเมินสถานการณ์และสังเคราะสถานการณ์ว่าแบบเนี้ยสไตล์เนี้ยมันจะมาถึงสักวันหนึ่ง เรียมการไว้ทั้งหมด7ปีนะจึงเป็นรัฐมูลพุทธศักราช2,560ที่ผ่านมานะครับนั่นหมายามว่าถ้าเขาจะบวชเขายังบวชแบบเดิมก็เรียบร้อยเตรียมตัวเข้าคุกกันนะใครไปร่วมบวชยกมือก็157และกล่าวนี้ศาลไม่รอลงอาญาคอยดูไม่เชื่อคอยดูนะครับเอาละนั่นคือประการที่1ประเด็นที่2ต่อไปที่มีการพูดคุยว่าพลเอกประวิตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ผมเรียนย้ำนะการเมืองแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาในการพลตเอกเสรีเตมีเวทก็บอกว่าก็ให้ภูมิใจไทยนะแล้วก็ให้พรรคประชาธิปัตย์มารวมกับเพื่อไทยแล้วในการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะก้าวไกลก็มาช่วยโหวตให้หน่อยแล้วก็ให้เพื่อไทยเป็นนายกมตุรีทาได้ไม่ทําได้ได้เป็นนายกได้เป็นนั่นหมายเขาว่า ฝ่ายไ,ไหนจะได้เป็นฝ่ายซ้ายจะได้เป็นนายกร,รัมรีสิ่งที่ตามมาคืออะไรมันเคยมีบทเรียนในการยุบพักการเมืองทุกพักการเมืองมาแล้วในช่วงเวลาเดียวกันที่มีการยุบพักไทยรับไทยชาติไทยและพักอื่นๆอีกหลายพักถูกยุบแต่คราวนั้นไม่มีกฎหมายเอาผิดหลังจากที่มีการยุบไปแล้วไม่มีการตัดสิทธิ์ทางการเมืองอ,อ๋อขออภัยมีการตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปห้าปี แต่ <c oughs> แตรอบนี้ไม่ใช่มีโทษจำคุกนพอโดนยุบพักเสร็จจะมีโทษจำคุก1-10ปีและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่เกิน20ปีนะฮะรอบนี้หนักนะมีคุกด้วยนะฮะแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นคนที่เขียนตำมูนเขารู้อยู่แล้วว่าการเมืองสักวันหนึ่งมันจะมาถึงจุดจุดนี้ นะครับตอนนี้ก็มาเถียงกันใครจะเป็นนู่นจะเป็นไหลไปไหลมาก็เอามาวิเคราะห์สังเกตไหมคุณส่วนนักวิเคราะห์ทั้งหลายผิดมาโดยตลอดเลยไม่เคยถูกเลยนะเพราะเขาเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์การเมืองไทยนะมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกนอุบายนะที่สําคัญไปมากกว่านั้นบางคนบอกว่ามันเหมือน,อน,อน,อนสามก๊ก <c oughs> <c oughs> การเมืองไทยยิ่งกว่าสามก๊ก้าลุงป้อม ส่งธรรมนัตไปไปเจรจากับฝั่งทักษิณน,นะฮะแล้วไปร่วมกับทักษิณงานนี้ผมเรียนว่าลุงป้อมพลาดพลาดใหญ่หลวงและพลาดที่สุดในชีวิตเลยนะฮะและคนที่ประสานงานเนี่ยก็จะพาซวยไปด้วยไม่ใช่ซวยธรรมดาซวยใหญ่ซวยหลวงนะฮะเกมนี้จะเป็นอย่างผมว่าจะฟลุกเหมือนที่ผ่านๆมาหรือไม่ก็คอยดูก็แล้วกันนะสุดท้ายปลายทางการเมืองคือการสแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักสแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึง้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองแต่ยืนยันปันธงชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเธอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ